สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่องปลาปิรันย่า ชาแนล ครับ อ้าวพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อเด้อครับเด้อ หัดทำเกษตรครับคนรุ่นใหม่ สวนมันนี่คือเก่าแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็มันอายุหนึ่งเดือนพอดีแล้วครับ หนึ่งเดือนกับอีกสองมื้อ ผมปลูกวันที่สิบเอ็ดพฤษภาเนาะมื้อนี้วันที่สิบสามมิถุนา อ่ะครับ อัปเดตเที่ยวล่าสุดครับบัดนี้ เนี่ย ก็ได้ดึงร่อง ถากหญ้าเรียบร้อยครับ แล้วมื้อนี้แหละครับถากหญ้า ดึงร่องถากหญ้าเรียบร้อยแล้วครับผม วันอาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่สี่ฮอดนี่ก็คือสิทำการใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ย เพิ่นแจ้งมาแล้วว่าให้ซื้อสูตรเสมอ โอ้ย้อนแสงพี่น้องเอ้ย ซื้อสูตรเสมอว่าซั่นสิบห้า สิบห้า สิบห้ากระต่ายดำ พี่น้องเนาะ มาใส่เลย นี่แหละครับ ต้นมันสมบูรณ์มันก็งามอีหลีเลยครับพี่น้อง ต้นใบด่างๆสิก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมันก็สิขึ้นดอกคือคือจั่งใดนี่ครับ นี่ ต้นว่ามันสิตายห้องก็แตกขึ้นจั่งซี้ก็มีครับนี่ อ้าวก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันบ่เกิดทุกต้นแหม นี่ครับ มาแม่นสิตายเด้ครับนี่ปวกกินทั้งๆแต่ว่าก็แตกขึ้นสอง สองยอดพุ่นเด้ครับนี่ก็ได้ นี่ นี่ครับ นี่จั่งซี้ก็ว่าแม่นสิตายเด้ครับนี่ เด็ดออกซะเนาะ แตกขึ้นสองยอดพุ่นเด้ครับ นี่ อาจสิย้อนแสงนี่เด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแต่หกโมงแลงแล้วล่ะ ผมเลิกงานมาผมก็ออกมาเบิ่ง มาตรวจงานครับ สิไปจ่ายค่าแรงเขาเจ้า ทางยาวออกแล้วงามครับ งามงามงาม งามอยู่ นี่หม่องก็ยังหม่องวันหม่องว่างสินะครับ นี่เดี๋ยวต้นนี้ก็กำลังเกิดขึ้นเลยครับนี่ นี่ก็ว่างๆคือมันห่างคนปลูกห่างบ่ ก็บ่เป็นหยังครับ คันได้ใส่ปุ๋ยนี่ก็สิซัดอยู่เด้เนาะ ได้กินปุ๋ยกินหยังนี่ นี่ ต้นจั่งซี้ ไอ้ปวกกินทั้งทั้งมันแต่ว่าต้นมันเกิดอยู่ข้างล่างมันนี่เป็นหยังบ่วะ คือมันกินหม่องมันโผล่แม่นบ่ เฮ็ดก็พอได้อั่น ให้อั่นรากไม้มันเปื่อยนะครับ เห็นบ่ครับรากไม้จั่งซี้ รากไม้จั่งซี้มันยังยังหลายอยู่ครับ มันเป็นป่าเนาะ เอารถแมคโครมาอั่น ม้างต้นไม้ออกเขาก็บ่ได้ขวด รากขวดหยังให้เราแหล้ว เราก็มาปลูกมันพอให้อั่น ให้รากไม้มันเปื่อย ปลูกมันพอให้รากไม้มันเปื่อย บาดนี้ ก็ปลูกไปเรื่อยเรื่อยก่อนนั่นล่ะครับ ถ้านั่นถ้านั่นเราก็จั่งสิ โครงการว่าสิปลูกยางพารา นี่ครับ อันนี้ อันนี้น่าสิเป็นมันสามเด้อครับนี่ มันสามเพิ่นก็แตกอยู่ดอกก็สิทันหมู่บ่บุ เอ้า อันนี้คือเป็นยอดใหม่ใหม่จั่งซี้ตุก บ่แล้วมันเกิดงามแล้วมันคืออั่น ไหม้ลงจั่งซี้ คือมันถอนบ่ มันเป็นเหี่ยวเหี่ยวแหม บ่แม่นมันไหม้มันเหี่ยว นี่แหละครับ บางอันก็ปลวกกินจั่งซี้ครับนี่ ปลวกกิน บ่เกิดเลย คนรุ่นใหม่หัดเฮ็ดมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ดอกครับ ใส่ปุ๋ยขึ้นนี่ก็สิอั่น ได้การอยู่ดอกผมว่า เนี่ยคือจั่งผมมาสามไว้แต่แรกแรก น้องก็เกิด มันนั่นยอดมันน้อยน้อยจั่งซี้มันน้องก็เกิด เราใส่ปุ๋ยก็สิบ่เป็นหยังตั่ว แต่ว่าโดยรวมก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ดอกเนาะ โดยรวมก็เกิดอยู่แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ดอกครับนี่ นี่เห็นบ่ครับ โทษนะครับเด้อภาพอาจสิสั่น นี่จั่งซี้ก็เราก็เกิดเด้อครับนี่ จั่งซี้ก็เราก็แตกก็มีนี่ จักสิ จักสิใหญ่บ่ใหญ่ก็บ่รู้ล่ะก็ปล่อยไว้ ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ มันอายุอั่น หนึ่งเดือนกับอีกสองวัน นะครับ ต้นงามก็งามบักคักเลยครับพู้นน่ะ พู้นแหล้วช่วงนี้งามเดะครับ แต่ว่าหั้นเป็นโพน เป็นโพนงามอยู่ครับนี่ สำหรับผมผมก็ว่างามอยู่แหล้วครับเพราะว่าผมผมก็เคยเฮ็ดเทื่อแรกผมบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเดะครับ แตกออกวันอาทิตย์นี่เราสิใส่ปุ๋ยครับ เพิ่นว่าให้จอกใส่เลยว่าซั่น ครับ นี่อยู่เทิงโพนนี่ ดินแก่นๆว่ามันสิมันสิบ่เกิดเดะครับ ผมก็คิดอยากหัวผมก็นึกว่าเพิ่นปลูกแต่ดินทรายได้มันนี่ พุ่นล่ะครับพุ่นฮอดมุมพุ่นล่ะ ต้นงามก็งาม นี่ครับอยู่ดินโพนเลยครับนี่ พาพี่พาน้องเบิ่งไกลๆ เอ้า ได้ทุนบ่ได้ทุนคืนก็บ่เป็นหยังครับ ก็ถือว่าปลูกไปให้ที่มันแปลน นี่ครับ มันสามนะครับนี่ มันสาม นี่ เขาก็แตกขึ้นจั่งซี้ก็มีครับ ผู้ใดมี สิ่งใดดีๆก็มาแนะนำไว้ใต้คอมเมนต์ให้เด้อครับเด้อ สิเฮ็ดจั่งใด มือใหม่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาย่างลงไปเบิ่งข้างล่างอีกครับ จั่งซี้ถือว่างามเลยครับเนาะ งามบ่ครับ นี่ โอ้ถ้าได้จั่งซี้ทุกต้นเนาะ <laughs> ได้จั่งซี้ทุกต้นมีเวลาเพียรคือเขาเขาเจ้า ก็สิไคครับนี่ จั่งซี้ครับ นี่ ถือว่างามอยู่เดะครับ เกิดแล้วเหี่ยวลงก็มี เกิดแล้วเหี่ยวครับ กระท่องกระแท่นก็มี งามบักคักก็มี หม้องนี้แฮ่งเป็นเด่นเตาถ่านเด้ครับนี่ นี่ หม้องนี้เป็นเตาถ่านก็งามอยู่ ช่วงนี้
ใส่เขาเจ้าสูบไปบางเทื่อมันอั่นถูกไม้แล้วมันแก่น
มันจังคือจังมันเหี่ยวแม่นบ่ มันสิเป็นหยังบ่ล่ะ ตายแล้วติ
ตายก็บ่ฮู้หรือว่าสิฟื้นก็บ่ฮู้ ก็แล้วแต่เอาก็บ่ได้หลายขนาดนั้นหรอก เพราะฮากไม้มันหลายจั่งว่าล่ะ
ซุมทางล่างมันคือบ่ค่อยเขียวเท่าใดตุ๊กตา อืม
มันก็เป็นหมอฮองมาแฮงเนาะ
อืม นี่ซุมนี่งามอยู่นี่
ธรรมดาแล้วมีใหญ่ก็ส่ำกันเบิดดอก
เอาเบิ่งแล้วอีกเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องปลาปิรันย่า ชาแนล นี่เด้อครับเด้อ ซอยกดติดตามให้แหน่นะครับ หรือว่าผู้ใดมีข้อมูลอิหยังดีๆกะ ในเรื่องของการเฮ็ดไร่มันกะ เม้นไว้ใต้คลิป แนะนำอั่น พวกผมนี่เด้อครับเด้อ มือใหม่ครับ เราอยากลองปลูกเบิ่งไคก็สิเอาดินไว้ซื่อๆ ก็ต้นงามต้นบ่งามแล้วเนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ มาอัปเดตมันอายุหนึ่งเดือนสองมื้อให้เบิ่งครับ หลังจาก ดึงร่องถากหญ้าแล้วแล้วนะครับ วันอาทิตย์นี้จะได้ใส่ปุ๋ยครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องปลาปิรันย่า ชาแนล เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม